有多少爱可以重来？有多少人愿意等待？当懂得珍
ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงแรมเมื่อไปออกเดท ผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ใช้ที่นอนพับได้ในรถนี้ เมื่อต้องการใช้งานเพียงแค่วางไว้ที่เบาะหลัง เบาะหลังเปลี่ยนเป็นห้องนอนที่สะดวกสบายได้ทันที และมีความสามารถในการรับน้ำหนักที่ดี เคลื่อนย้ายอย่างหนักก็ไม่ทำให้เสียเช่นกัน ช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากในการเช่าบ้าน ที่นอนรถเติมลมแบบพับได้นี้ มีประโยชน์มากเมื่อคุณไปตั้งแคมป์ ไม่ว่าคุณจะมีรถยนต์รถออฟโรดรถธุรกิจหรือรถกระบะ ใช้ได้กับทุกรุ่น จะนั่งหรือนอนก็ได้ สามารถใช้กับหญ้าชายหาดสวนสาธารณะและน้ำได้
สามารถรับน้ำหนักผู้ใหญ่ได้2คน พกติดตัวไปด้วยเมื่อคุณเดินทางโดยรถยนต์ จะมีประโยชน์มาก มันพับเก็บได้ ไม่ใช้พื้นที่ในท้ายรถมากนัก และวันนี้เป็นราคาที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัดมันออกไปแล้วคุณจะไม่พบมันอีก ขายให้ผม 3,000 บาทครับ
ไม่จำเป็นขนาดนั้น
ขายให้ผม 2,000 บาทครับ
ไม่จำเป็นขนาดนั้น
ขายให้ผมครับ 1,800 บาท
คุณไม่ต้องการอะไรมากขนาดนั้น ฉันเน้นย้ำอีกครั้ง ฉันเป็นเจ้านายหญิงของโรงงานที่เป็นที่มาของที่นอนในรถพับได้ เราทำธุรกิจด้วยใจ 100 คนแรกที่สั่งวันนี้ เราจะส่งแพ็กเกจของขวัญอุปกรณ์เสริมครบชุดให้คุณ เสียค่าอาหารมื้อเดียวกลับบ้าน
จากนี้ไปคุณไม่จำเป็นต้องพักในโรงแรมเมื่อเดินทางโดยรถยนต์ เพียงวางที่นอนพับนี้ไว้ที่เบาะหลัง แบบแขวนการติดตั้งได้ง่าย ไม่เพียงแต่จะปลอดภัยเท่านั้น และความสะดวกสบายก็ไม่ได้แย่กว่าโรงแรม วันนี้ราคามื้ออาหารก็นำกลับบ้านได้ คุณจะไม่พบราคาดีเช่นนี้อีกต่อไป รีบซื้อเลยตอนนี้